You might break my heart tonight, but I'm gonna hold it tight. Oh, it feels like yellow, yellow. It hurts like yellow, yellow, yellow. You have to let me go. Yellow, yellow. It hurts like yellow. We tried too many times. You misbehaving. You must not know me. You make me crazy. Kinda like Johnny. Don't sit down, better, better, making me lose my mind.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับลิก้าและอมยิ้มทริปอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ลิก้าอยู่กับน้องวาวาค่ะ
สวัสดีค่ะวาวานะคะยังจำกันได้หรือเปล่า
ใช่ ไม่ได้เจอกันนานมากเป็นยังไงวันนี้กลับมาถ่ายกับอมยิ้มทริปอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ โอ้โห กลับมาครั้งนี้ก็ตื่นเต้นเหมือนเดิมสนุกสนานมากเลยค่ะจะบอกว่าทุกเซตนี้แบบสุดยอด
อือหือ อือหือ ชอบเซตไหนมากที่สุดดีกว่าถ่าย
ชอบเซตไหนมากที่สุดชอบเซต สีแดงไทยกับต้นคริสต์มืาส
อ ม ใช่ด้วยความที่น้องผิวสวยด้วยพอใส่สีแดงแล้วโอ้โหเกิดมากขึ้นมากใช่อือหือแล้วก็หุ่นดีมากๆเลยไหนบอกเคล็ดลับพี่สิว่าทำยังไงถึงได้หุ่นดีขนาดนี้
บริงมากเลย เหมือนเดิมค่ะออกกำลังกาย ออกกำลังกายทุกคนใช่
เออ ทุกคน <laughs> บอกพี่ใช่ไหม
บอกไม่พี่ลีก็ได้อยู่ก็ออกกำลังกายนิดนึงก็แบบกลับมาแบบฟิตปึงปังเหมือนเดิม
แค่คิดว่าจะออกกำลังกายก็คือเหนื่อยแล้วนะไม่ต้องยังไม่ได้ออกนะแค่คิดเฉยๆก็คือเหนื่อยมากแล้วอะไรอย่างนี้
ก็ถือว่าได้ burn แล้วล่ะพอคิดแล้วเหนื่อยเหนื่อยก็มันก็คือการ
อ่ะใช่อ่ะ
burn ไปแล้ว
โอเคค่ะใช่เป็นกำลังใจที่ดีของพี่ <laughs> ดูน้องก็คือเหนื่อยตามแล้วพี่ก็จะหุ่นดีเหมือนน้องถูกไหม
โอเค
ใช่ไหม
ไม่รู้
ไม่ใช่แล้วแหละอ่ะแล้วนอกจากออกกำลังกายแล้วนะคะช่วงนี้เป็นยังไงทำอะไรอีกบ้าง
ช่วงนี้นะคะก็เพิ่งกลับมาถ่ายแบบนะคะก็มีช่องทางให้ติดตามใน OnlyFans อยากจะบอกว่าตอนนี้
อืม อ่า
up level แล้วนะทุกคน
แซ่บมากแน่นอน
แซ่บกว่าเดิมแน่นอน1,000,000%ค่ะแล้วก็อยากจะฝากช่องทางในการติดตาม
อ่าฮะ
Facebook IG ใหม่ด้วยค่ะชื่อเดิมนะคะ
อ่า
เดี๋ยวให้พี่ลีขึ้นไว้
ได้ <laughs> อ่ะโอเคค่ะยกแบบว่าความดีความชอบให้กับคนตัดเรานะคะขึ้นให้น้องด้วยนะคะเข้าไปติดตามน้องเยอะๆเข้าไป
ขอบคุณ
support น้องได้นะคะรับรองว่าความสวยความแซ่บของน้องมีให้ดูในนั้นเยอะมากเลยจริงๆอ่ะ
ขอบคุณ
ใช่แล้วแล้ววันนี้นะคะก็ถ่ายกันสนุกมากเลยรอชมรูปสวยๆของวาวาที่เพจอมยิ้มทริปของเราและใครพลาดทริปนี้นะคะก็รอทริปต่อไปของน้องได้เลย
มีแน่นอนค่ะ
แล้วเรายังมีทริปสาวๆสวยๆอีกเยอะมากนะคะ เข้าไปดูในเพจอมยิ้มทริปของเราได้เลย ใครอยากมาถ่ายรูปของเรา ก็ทักมาได้เลยมาถ่ายกับเราได้เลยนะคะ
อย่าลืมนะคะพี่ๆทุกคนฝากติดตามด้วยนะคะอมยิ้มทริปนะคะช่วยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะคะเพราะว่ามีสาวๆสวยๆมาถ่ายแบบแล้วก็ให้ดูอีกเยอะแยะเลยค่ะ
ใช่แล้ววันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครั้งต่อไปค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ